เล่าเรื่องเมืองจีน อี พี สี่ คนจีนคิดยังไงเกี่ยวกับ LGBTQ LGBTQ คือกลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ ในประเทศจีน กลุ่มคนเหล่านี้อาจจะยังไม่เป็นที่ยอมรับมากนัก แต่ก็มีซีรีส์วายหลาย ๆ เรื่องจากประเทศไทยถูกนำเข้าไปฉายในประเทศจีน และได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ทำให้ศิลปินชาวไทยบางคนได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากแฟนคลับชาวจีน อาทิเช่น บิวกิ้นพีพี ออฟกัน เตนิว และคนอื่นๆอีกมากมาย ถ้าไม่ได้กล่าวถึงใครต้องขออภัยด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ เหล่าซือก็เลยทำแบบสอบถามขึ้นมา เพื่อสอบถามเพื่อนๆคนจีนจากแอป Hello Talk ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกลุ่ม LGBTQ นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพวกเขาจะตอบกันยังไงบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ คำตอบแรกนะคะผู้หลีเจียต้านหุยจุนจง ไม่เข้าใจแต่ก็เคารพสิทธิ์ คำตอบที่สอง没啥看法喜欢一个人本身就不看这些的所有人都一样只要是自己喜欢的เขาก็ไม่ได้มีความคิดเห็นอะไรมากมายนะคะ เพียงแต่ว่าการที่จะชอบใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันก็คือชอบใครได้หมดนั่นแหละ คือชอบใครก็เหมือนกันเนาะ เพียงแต่ว่าตัวเราเนี่ยแฮปปี้ก็พอนะคะ ความเห็นต่อไป Love is love 爱无性别ความรักไม่เกี่ยวกับเพศ没有别的看法就是尽管知道他是同性恋也阻止不了我爱他们只要他们不伤害别人ก็ไม่ได้อะไรนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าพวกเขาเนี่ยจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็คงห้ามให้ฉันไปรักพวกเขาไม่ได้ เพียงแค่พวกเขาไม่ทำร้ายใครก็พอ คำตอบนี้ก็น่าจะเป็นมุมมองของแฟนคลับนะคะ ที่มีต่อศิลปินของตัวเองนั่นเองนะ เขาคงจะไม่แคร์เนาะว่าถ้าศิลปินของเขาเนี่ยจะเป็น LGBT เขาก็รับได้และเขาก็จะรักศิลปินของเขาต่อไปนะคะ อันนี้เป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยนะ理解且支持เข้าใจแถมสนับสนุนด้วย爱就是爱รักก็คือรักหลงก็คือหลง เอ้ยไม่ใช่แล้ว <laughs> และคำตอบสุดท้ายก็คือ理解不排斥เข้าใจและไม่กีดกัน คำตอบทั้งหมดไม่ใช่ของคนจีนทั้งประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีหลายคนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไป ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย